สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายโหรโสรจะหมอปลายเตือน แผ่นดินไหวสึนามิ ความรุนแรง ขนาดไม่ธรรมดา แผ่นดินไหวสึนามิพายุกระหน่ำ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆ หลายแห่งทั่วโลกจะส่งผลให้แกนโลกเอียงมากขึ้น ทำให้ขั้วโลกเข้าหาดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น การละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกมีอัตราเร็วมากขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำ บนโลกนั้นเพิ่มขึ้น และเกิดน้ำท่วมไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะพื้นที่ประเทศไทยตามบริเวณที่ติดหรือใกล้กับทะเล นอกจากน้ำทะเลสูงขึ้น เริ่มเข้าท่วมพื้นที่ตามชายฝั่งแล้ว มหันตภัยที่เกิดจากน้ำตามมา ทั้งสึนามิหรือพายุล้วนจะมีอัตราการเพิ่มขึ้น และมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย ย้อนคำทำนายหมอดูชื่อดังในรายการไทยรัฐทอล์ก โหรโสรจะนวลอยู่ และหมอปลายไพรกระซิบที่ทายดวงโลก จะเกิดแผ่นดินไหวสึนามิ พายุกระหน่ำ กรุงเทพมหานครแผ่นดินถล่ม ครึ่งปีแรกต้องเตือน หมอดูชื่อดังทั้งสองท่านเคยทำนายแล้วให้ระวังเหตุการณ์สถานการณ์ดวงเมืองดวงโลก ประเทศใกล้เคียง ผ่านรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหมอปลายเมื่อ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้ประเทศญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์มากมายตั้งแต่ต้นปี ทั้งไฟไหม้สนามบิน แผ่นดินไหวขนาดย่อม ล่าสุดแผ่นดินไหวไต้หวันเมื่อ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับความรุนแรงขนาด เจ็ดจุดสาม บริเวณชายฝั่งทางตะวันออกของไต้หวัน มีรายงานว่าอาคารทรุดเอียงหลายหลัง ขณะที่ญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิทันที ระวังครึ่งปีหลังการเงินตึงตัว ครึ่งปีหลังการเงินตึงตัวค่าครองชีพถีบตัวสูง ปัญหาหนี้สาธารณะของกลุ่มประเทศยุโรปส่งผลกระทบกับไทย ภาคการส่งออกสหรัฐอเมริกาจะมีเหตุร้ายแก่แผ่นดิน นอกเหนือไปจากการสงครามและโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็จะมีเรื่องอันวุ่นวายปั่นป่วน โดยทั่วไปแล้วการอ่านดวงพอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆสำหรับบ้านเมืองเราและประเทศข้างเคียง ตลอดจนสถานการณ์โลกอย่างไรก็ดีเป็นเพียงคำทำนายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง นอสตราดามุสกล่าว โดยคำทำนายล่าสุดของหมอปลายไพรกระซิบก็ยังทำนายคล้ายกัน รวมถึงเรื่องแผ่นดินไหวต้องระวัง ท่านยมบอกว่ามีอีกน่าจะโซนเมียนมาเข้าเหนือไทย ไทยได้รับผลกระทบแต่ไม่เยอะ เป็นแผ่นดินไหว ท่านยมใช้คำว่าไทยได้รับผลกระทบเขย่านิดหน่อยและตึกสูงแปลว่ากรุงเทพก็จะได้รับผลกระทบจากการสั่นแปลว่าแรงอยู่ มันจะล้อกันไปกับแผ่นดินไหวสึนามิและรอยเลื่อนที่มีพลังในประเทศไทยจนอ่างเก็บน้ำเขื่อนแตกมันเป็นผลกระทบต่อกันไม่งั้นคงไม่มีรอยที่กว้างขึ้น ควรจะระวังในช่วงพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรวสุทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงการเมืองเศรษฐกิจส่องธุรกิจขาขึ้น อุบัติเหตุภัยพิบัติและอาชญากรรมที่ต้องระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ดาวพุธโคจรเสียและราหูอยู่ในมุมวินาศของดวงเมืองทำมุมสัมพัทธ์กับดาวพุธศุกร์และราหูเดิม จะเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือเครื่องบินหรือยานพาหนะประเภทอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่บนบกเช่นโป๊ะล่ม เรือข้ามฟากเรือท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวล่มมีผู้เสียชีวิตหรือมีเหตุเครื่องบินขัดข้องหรือสภาพอากาศไม่ดี ทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติเหตุกระทันหัน คนที่โดยสารด้วยเครื่องบินเป็นประจำ ช่วงกลางปีพอเข้าฤดูมรสุม ควรจะเช็คสภาพอากาศและวางแผนการเดินทางล่วงหน้าทุกครั้ง เพราะสภาพการจราจรทางอากาศหนาแน่น อาจจะส่งผลทำให้ flight delay หรือสายการบินสะเพร่า ไม่ตรวจสอบสภาพของเครื่องบินให้ดีก่อนทำการบินก็อาจจะส่งผลทำให้เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น เกิดแผ่นดินถล่มน้ำป่าไหลหลากและอุทกภัยในจังหวัดที่อยู่ใกล้ภูเขาติดริมน้ำ และใกล้ทะเล เกิดแผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านหรือจังหวัดแถบชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกส่งผลทำให้ถนนอาคารและเขื่อนอาจจะได้รับความเสียหาย เกิดอาชญากรรมเกี่ยวกับการฉ้อโกงสูงโดยเฉพาะเรื่องการหลอกหรือชักชวนให้มีการลงทุนในธุรกิจปลอมๆ จนไปถึงการแอบอ้างหน่วยงานราชการขนาดใหญ่มาหลอกให้ประชาชนหลงเชื่อโอนเงินเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษหรือความช่วยเหลือจากรัฐ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียวฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจามรจันทร์แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจเรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้าเดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภ ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี มีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์ เดินในราศีพฤษภ มีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด พฤหัสบดีวงเล็บห้า เป็นกาลกินีจรถึงพระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม สองสี่สอง ย่าง สองสี่สาม ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บหก พระอังคารวงเล็บสาม เป็นสีจร พระราหูวงเล็บแปด เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งปีทั้งดีร้ายมีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่ เสียหายหมู่ วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดิน ในน้ำ ลม อากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ในปีต่อไปข้ามมาปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด